สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ผมให้เห็นด้านหลังนี้ว่าเป็น ของเก่านะฮะมันเก่าส่วนด้านหน้านั้นจะมีแผง นะฮะ แผงกั้น นะครับ แผงกั้นอันนี้ ก็ไม่ให้ คือแบ่งเขตกันอะเหมือนแบ่งเขตกันนะครับไอ้เขตหลังจากตรงนี้ด้านหลังผมเนี่ย ก็เป็นโลกยุคเก่า เราจะเห็นรถยุคเก่าๆ หมดยุคหมดสมัยแล้วหมดประโยชน์ที่จะใช้แล้วก็เปรียบเสมือนกับประเทศไทยเนี่ย ต้องทิ้งโลกเก่าแล้วก็เดินข้าม ไอ้เขตแดนเนี่ย ไอ้ที่แบ่งเขตแดนแล้วผมก็จะพาเข้าสู่ ยุคใหม่นั่นเองนะครับเป็น ยุคที่ เราจะใช้ซอฟต์พาวเวอร์นะครับ นำโลก แล้วประเทศไทย ก็ มีแผน เป็น master plan ที่จะต้องไปเป็นชาติ มหาอำนาจ ด้านซอฟต์พาวเวอร์ และมันเป็นลิขิต ของประเทศ ที่พระโบราณปลายยุคกรุงศรีอยุธยา ลิขิตไว้ให้แล้วนั่นเอง ผม มาถอดรหัส แล้วสร้างเส้นทางเดิน ไปตามลิขิตนั้น เมื่อถึงยุคร.10นะ แล้วเรียกเส้นทางเดินนั้นว่าเส้นทางไทยมหาอำนาจนั่นเอง แล้วมันควรจะเริ่ม 13 ตุลาเพราะเป็นวัน สิ้นสุด ยุคสมัย ที่เราเรียกว่ายุค ถิ่นกาขาวนะ ยุคถิ่นกาขาวได้จบลง พร้อมกับพระมหากษัตริย์ รัชกาลที่ 9 นั่นเองนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะถึง วันที่ 13 ตุลาแล้วนะครับ อีกแค่ อาทิตย์ ผมเอาไว้ว่า1อาทิตย์แล้วกัน อาทิตย์สุดท้ายอ่ะโค้งสุดท้ายเนี่ยอยากจะ ให้คิดซะว่า เหมือนการเลือกตั้งอ่ะ นะ เหมือนการยุบสภาแล้วเลือกตั้งมีรัฐบาลใหม่ ต่างคนต่างก็มาเสนอไอเดียใช่ไหมฮะ ว่า ใครมีแนวทางอย่างไรประชาชนถูกใจก็เลือกก็เหมือนเลือกตั้งนั่นแหละครับ นะก็เหมือนเลือกพรรค นะ ช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยมันจะมีม้ามืดมา ไอ้ม้ามืดนี่แหละผมขอเป็นม้ามืดนะครับ เป็นม้ามืดมาจบยุคสมัยของประเทศไทย นะจบยุคถิ่นกาขาว นะด้วยการ ประกาศ นะครับ ทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงประเทศไทย โดยอาสาเป็นผู้นำ ก้าวหน้าสูงสุด นะครับ ไปสู่ยุคใหม่นั่นเองนะครับ ดังนั้น ก็จะต้อง มีการประกาศ เจตจำนง เจตจำนงที่จะ ทิ้งยุคเก่า ข้ามพรมแดน ยุคเก่า มาสู่ยุคใหม่ ที่ประชาชนปกครองตนเองเป็นรัฐบาลไปตลอดกาล และมีทุนสำรองคนละ12 ล้านบาท เพื่อเปิด การค้าและวิถีชีวิตใหม่ของโลกใหม่ที่เป็นประเทศไทยตัวจริงนั่นเอง นะครับ แต่งานลักษณะอย่างนี้ เรียกว่า ซอฟต์พาวเวอร์ บังเอิญลลิสาก็มาทำเพลง นะฮะ ชื่อของลลิสานั่นแหละแต่ว่าต้องแสดงตัวตนว่ามาจากบุรีรัมย์ ฉากที่แสดงตัวตนไปกระตุ้นต่อมคนไทยหน่วยราชการต่างๆว่าจะต้องใช้ซอฟต์พาวเวอร์แล้ว แต่ที่ผมทำออกแบบไว้เนี่ยเป็นเส้นทางไทยมหาอำนาจเนี่ยคือซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริง และไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์แบบ เล็กๆเป็น mega เลยที่ประเทศไทย ประกาศต่อเวทีโลกเลย เป็นผู้นำ นะฮะ ชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ เพราะเป็นผู้นำด้านสันติ แล้วก็ประกาศกลุ่มชาติกัลยาณมิตร การรับสมัครชาติกลุ่มชาติกัลยาณมิตรเลยทำเพื่อทำการค้ากัน ในเบื้องต้นก่อนทำการค้ากัน การค้านี่แหละมันจะสร้างความมั่งคั่งความเจริญ ความเปลี่ยนแปลง ระบบระบอบจะอยู่ได้ยั่งยืนยาวนานก็เพราะระบบการค้าที่ ถูกต้องเป็นธรรมและดีกว่า ระบบรัฐสภา ถ้าดีกว่าระบบรัฐสภาแล้วก็ประกาศใช้ได้เลยเพราะโลกนี้ต้องการหนีจากระบบรัฐสภากันอยู่แล้ว ระบบไม่ใช่หนีจากระบบทุนนิยม ต้องการหนีจากการค้าระบบทุนนิยมโลกก็ต้องการหนีอยู่แล้วเพราะทุนนิยม มันจะเกิดวิกฤตอยู่เรื่อยๆมันปั่นของมันเองอะ แล้วมันก็ไม่ยอมมาล้ม นะ มันก็อัดฉีดกันอยู่เรื่อย <laughs> นะ ซึ่งมันสมควรที่จะ หมดยุคเหมือนกับรถโบราณที่ทิ้งไว้ข้างหลังเนี่ยเหมือนกัน เราจะพาโลกทั้งใบพาประเทศต่างๆที่มาสมัครเป็นชาติสมาชิกเนี่ย ทิ้งโลก เก่าไปเลยแล้วก็ เดินเข้าสู่โลกยุคใหม่พร้อมกับประเทศไทยซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศ นำผู้นำ เราจะนำการปกครองในระบบการปกครองใหม่พร้อมทั้งการค้าใหม่ ให้ดู ไป2 สมัยคือ10 ปี เมื่อประเทศต่างๆเห็นประเทศไทยโอ้โห10 ปีแล้วคนละเรื่องกับประเทศไทยก่อนแล้วอย่างมันทำให้การค้าระบบการค้า และการค้าสมมาตรอ่ะมันดีกว่าระบบการค้าทุนนิยมเห็นชัดๆอ่ะ เห็นแล้วประเทศก็จะมั่งคั่งประชาชนก็มั่งคั่งร่ำรวย จะ GDP ทะลุ2หลัก นะประเทศที่เป็นเพื่อนชาติสมาชิก GDP ทะลุ2หลัก แถมมี GDS อีกประกาศ GDS อีกโอ้โหแค่นี้เขา GDS นั่นแหละคือตัวบ่งบอก ของ soft power นะเราอยู่ในยุค ทุนนิยมมันประกาศแต่ GDP นะ GDP ถ้าไป GDP ตกมันก็ประกาศสงครามครับก่อสงครามกัน เพื่อเงินสะพัด เนี่ย <laughs> มันสามารถจริงๆเลยไอ้ระบบการค้าทุนนิยม ดังนั้นประเทศไทยจึงประกาศ ใช้การค้าใหม่ ไม่ใช้ capitalism ใช้พอเพียงจิซึม ซึ่งเป็นของร.9นั่นเองนะครับตอนที่นี่ต่อยอดมาพัฒนาให้กลายเป็น พอเพียงเชิงรุกเสถียร มันจะเริ่มต้นด้วยการพอเพียงเชิงรุกเสถียรก่อน พอเพียงเชิงรุกก็คือ ผลิตเท่าไหร่ขายได้หมดไม่มี NPL นะ เมื่อขายได้หมดไม่มี NPL มันก็เสถียรนะครับใช้ไปนานๆ5 ปี 10 ปีเสถียร แล้วค่าเงินไม่ตก5 ปีก็ไม่ตก10 ปียังไม่ตกเลยเงินมันเสถียรอีกต่างหาก นะเพราะที่นี่มันจะกำจัด ไอ้การอภิสิทธิ์ในการสั่งซื้ออะไรพิเศษทุกคนจะซื้อสินค้าจ่ายล่วงหน้าก่อน อยู่ในคิวตามคิวไม่มี มันจึงไม่มี คนลัดคิว กลุ่มอภิสิทธิ์อะไรเนี่ยหรือต่อยอดกัน ไม่มีทุกคนได้เท่าเทียมเฉลี่ยเท่าเทียมกันหมด นะเพราะว่าการที่เงินด้อยค่าหรือเงินเฟ้อเนี่ย ที่นี่คุมกำเนิดเลยดังนั้นมันโอ้โหทั้ง เงินก็ไม่ด้อยค่ามาตั้ง5 ปี 10 ปีแล้ว มันจึงเป็น เส้นทางที่ประเทศอื่นจะเดินตามประเทศไทยนั่นเองและประเทศไทยก็จะกลายเป็น มหารัฐและก็จักรพรรดิราช เหตุที่เป็นจักรพรรดิราชเพราะว่าประเทศอื่นๆเนี่ย คือมันจะมีการ สร้างเมืองสี่สไตล์ และเมืองสี่สไตล์มันจะมีอยู่เมืองหนึ่งเป็นเมืองย้อนยุค ย้อนยุคอย่างของเราเราก็ย้อนยุคสมัย กรุงศรีอยุธยาที่เจริญรุ่งเรืองเพราะอยุธยานี่เจริญรุ่งเรืองมากเลยนะครับเป็นเมืองหนึ่งของโลกเลยนะครับ นะฮะการค้าหนึ่งของโลกเจริญรุ่งเรืองมีชาติต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนั่นแหละเราจะสร้างบรรยากาศนั้นคือต่างชาติเข้ามาเต็ม มีวิถีชีวิตแบบย้อนยุคไอ้การที่มีเมืองย้อนยุคนี่แหละครับ นะครับ มันทำให้ หนึ่งมันทำให้หยุดไอ้ New World Order ลงนะ New World Order ไม่สามารถจะเจริญต่อไปได้ นะเพราะเจอ เมืองย้อนยุค แล้วก็เจอเมืองตามภูมิศาสตร์ แล้วก็มาเจอเมืองกีฬาเมืองบันเทิงอีกมันแยกไปต่างหากแล้วมันใช้สกุลเงินต่างหาก แล้วมันไม่อยู่ภายใต้อาณัติตรงนี้มันไม่ได้ใช้เงินสกุลเงินเนี่ยเพราะโลกมันคุมด้วยการเงินโลกยุคใหม่ แล้วก็ smart contract แต่ ไอ้ประเทศย้อนยุคมันไม่มี smart contract มันอยู่แบบมนุษย์อยู่ มันจะเป็นอีกเมืองหนึ่งเป็นมนุษย์อยู่อยู่อย่างมนุษย์อยู่ ไม่ใช้ เครื่องทุ่นแรงหรือไอ้อะไรเนี่ยถ้าจะใช้ก็ไม่เกิน 10% ถ้าจะใช้นะก็ไม่เกิน 10% ประมาณนี้ ดังนั้น เมืองย้อนยุคนี่แหละครับ นะฮะ มัน ไม่มีเงินไม่ถดถอย แล้วมันอยู่อิสระ นะฮะ เมืองย้อนยุค ทำให้มนุษย์เนี่ย นึกถึง ความเป็น มนุษย์ นะ อยู่อย่างมนุษย์ แล้วก็จะไม่เป็นมนุษย์ที่เป็นขยะเหลือของ ยุค AI ที่เขาคาดการไว้ตอนมีมนุษย์ที่เหลืออยู่ มนุษย์ไม่มีประโยชน์เพราะว่าหุ่นยนต์มาแทน แต่ที่นี่ อย่างเช่นประเทศไทยจังหวัดไหนประกาศเป็นเมืองย้อนยุค มันก็จะเป็นเมืองย้อนยุคแบบ กรุงศรีอยุธยา อยู่แบบนั้นเลย นะฮะ ท่านออกมาหมุนเวียนได้ แล้วทุกคนต้องหมุนเวียนเหมือนฤดูกาลนะ แล้วแต่ใครจะเอารอบปี ปีหนึ่งก็เปลี่ยนไปอีกเมืองหนึ่งปีเปลี่ยนได้3-4 ปี4 ปีอ่ะเปลี่ยนได้เมืองหนึ่ง นะครับหรือใครจะเอารอบ6 เดือนจะเอารอบ ไตรมาส4 เดือนได้3 เดือนก็ได้ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปเลือกกันตามสไตล์รสนิยมนะครับเมืองย้อนยุค เป็นแบบนี้อันนี้คือตัวอย่างที่ใช้ soft power ไงนี่ก็แหละคือ soft power แบบใหม่ที่ประเทศไทยต้อง เป็นผู้นำของโลก ขอเชิญสนับสนุนเส้นทางนี้ครับ